สวัสดีค่ะ พบกันตอนกลางวันนะคะ กับ ที่ดินสวยอยู่แล้วรวยนะคะ วันนี้เราก็จะ มาโชว์โฉนดนะคะ ที่เป็นโฉนดแปลงย่อยของที่ดินแบ่งขายที่แปลงใกล้โรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะ ซึ่งซึ่งที่ดินแปลงนี้มันจะมีเนื้อที่รวมอยู่ทั้งหมดหกไร่นะคะ แล้วก็ แบ่งเป็นแปลงย่อยได้แปดแปลงนะคะ ซึ่งแต่ละแปลงตอนนี้โฉนดก็ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าโฉนดแปลงย่อยแต่ละแปลงเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรนะคะ โอเค นี่ค่ะคือเอ่อโฉนดแปลงใหญ่ของเราก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นโฉนดนสสี่เนาะเป็นโฉนดที่เป็นแบบสามารถที่จะเข้าธนาคารได้ สามารถที่จะยื่นกู้แบงก์ได้นะคะ เอ่อมองเห็นไหมเอ่ย นี้เป็นรูปแปลง เริ่มต้นของเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ ก็คือจะเป็นรูปแบบนี้มีในรูปแบบเดิมอะค่ะ ก็จะมีถนนสองด้านเนาะ มีถนนด้านนี้นะคะ ด้านล่างที่เป็นเขียนว่าสาธารณะแล้วเรียบร้อย แล้วก็ด้านบน ตรงนี้นะคะ ซึ่ง รูปแปลงอะค่ะ ในนี้ก็จะบ่งบอกว่า ทิศของแปลงแบบเดิมนะคะ ก็จะเป็นทิศเหนืออยู่ด้านบนฝั่งนี้ ซึ่งนั้นหมายความว่าถ้าเราทำถนนไปผ่านตรงกลางอะนะคะ ผ่านตรงกลางแบบนี้ แปลงฝั่งฝั่งด้านนี้ก็จะหันหน้าไปทาง ทิศเหนือเยื้องไปทางตะวันออกประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราจากจากภาพแรกนะคะ เราให้เห็นนิดนึงว่า เอ่อ นี่คือถนนฝั่งทางเข้าเนาะซึ่งเป็นสาธารณะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านบนก็มีสาธารณะทีนี้การออกแบบแปลงของเราเราก็เลยมองว่า ในเมื่อเรามีรูปแบบเดิมที่เป็นถนนสาธารณะสองรอบเอ่อสองด้านอยู่แล้ว เราก็เลย ในในโครงการนะคะ เราก็เลยทำทำให้มีถนนที่จะสามารถเชื่อมตั้งแต่ด้านล่างไปจนถึงด้านบน เพื่อให้ลูกบ้านที่เข้ามาอยู่อาศัยค่ะ จะได้แบบว่าเหมือนว่าถนนเส้นนี้ไม่ได้เป็นถนนตันหรือว่าเป็นซอยตัน สามารถที่จะผ่านเข้าออกได้ทั้งสองทางนะคะ ทีนี้พอเราออกแบบ ผังโครงการออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้อ่าก็จะเท่ากับว่าเราก็จะ ด้านเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มุ่งตรงขึ้นมาเรื่อยๆ จะผ่านขึ้นมาด้านบน ก็ถนนก็มาชนด้านบนเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือเป็น ถนนของเรานะคะ ในโครงการ นั่นหมายความว่าก็จะมีเป็น ฝั่งนี้ ด้านหน้าแปลงก็จะหันหน้าไปด้านทิศเหนือเฉียงไปทางทิศตะวันออกประมาณนี้ค่ะส่วนอันนี้สองแปลงนี้ก็จะหันหน้าไปด้านทิศตะวันตกนะคะแต่โอเคแหละข้อดีของฝั่งนี้ก็คือจะได้ด้านหน้าถนนที่กว้างขึ้นนะคะอันนี้คือข้อดี ของผังแปลงที่เราออกแบบมาซึ่งการออกแบบผังที่เราออกแบบมาเนี่ยค่ะก็เราใช้หลักการที่แบบว่า ใช้ถนนเดิมเป็นหลักใช้แนวถนนเดิมเป็นหลักนะคะเพื่อให้สามารถที่จะเชื่อมเข้าเชื่อมถนนทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะนี่คือเป็นเป็นผังที่เราออกแบบมา ตรงนี้ก็จะเป็นผังแต่ละอันเป็นผังโฉนดของแต่ละแปลงที่เราทำออกมาซึ่งในรูปแบบนี้ค่ะซึ่งจะมีเลขที่ดินกำกับตรงนี้ก็จะเป็นโฉนดแปลงย่อยแต่ละแปลงที่เราออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นตรงนี้จะเป็นแปลงที่หนึ่งเหมือนผังที่เราโพสต์ขายอะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่แปลงที่ห้าตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่หกอันนี้แปลงที่เจ็ดแล้วก็เป็นแปลงที่แปดประมาณนี้ค่ะซึ่งลักษณะของของผัง แปลงที่เราออกแบบมานะคะอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าเรา เรายึดแนวถนนเดิมเป็นหลักแล้วก็ให้มีความอมองเข้าไปก็คือสามารถที่จะโล่งลูกบ้านแต่ละบ้านนะคะมีความโล่งโปร่งสบายมองเห็นถนนแล้วก็ทราบได้ชัดเจนว่าถนนเข้าถนนออกไปฝั่งไหนแล้วก็แต่ละแปลงก็จะมีถนนหน้าแปลงที่กว้างนะคะอันนี้คือเป็นหลักการในการที่เราออกแบบผังแปลงย่อยแต่ละครั้งที่เราที่เราทำที่ดินแบ่งขายนะคะซึ่งที่ดินตรงใกล้โรงเรียนโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนสองภาษาตำบลพระรามอำเภอบ้านฉางเนี่ยค่ะอย่างนี้ค่ะอย่างอย่างที่เราโชว์ให้เห็นเนาะอันนี้มันเป็นผังที่ออกมาจากสำนักงานที่ดินเรียบร้อยแล้วตรงนี้ค่ะเป็นแนวถนนตรงกลางซึ่งเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินดูจริงว่าแนวถนนที่เราออกแบบตามผังตรงนี้ค่ะมันคือแนวไหนนะคะสมมติลูกค้าที่จะเข้ามามาดูข้างในอะค่ะก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าจากผังแปลงที่เราออกแบบมากับพื้นที่จริงนะคะมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่เบื้องต้นเดี๋ยวให้ลูกค้ามองมองมองผังอันนี้ให้ชัดเจนก่อนเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ จากเดิมอะค่ะ คือรูปแปลงอะด้วยความที่รูปแปลงมันมันมีหลายๆเหลี่ยมเนาะแต่ว่าเราก็จะพยายามออกแบบแปลงออกมา ให้มันเป็นอยู่ในลักษณะสี่เหลี่ยมให้ได้มากที่สุดนะคะแต่ว่าคำว่ามากที่สุดของเราก็คืออยู่บนพื้นฐานของ เอ่อขนาดแปลงด้านหน้าแปลงแล้วก็ด้านหน้ากว้างที่ติดถนนเช่นเดียวกันค่ะก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวพาไปเดินดูอีกทีนะคะอันนี้เป็นรูปแปลงเดิมเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปผังเดิมแล้วก็ออกแบบมาอีกทีนึง ซึ่งโฉนดแต่ละแปลงค่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างผังให้ดูอีกอันนึงนะคะเป็นโฉนดย่อยที่เรา ได้ออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคแป๊บนึงนะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นโฉนดแต่ละแปลงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณแปลงที่นี่ค่ะมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะนี่เราก็จะโชว์ให้ดูเลยว่า ผังแปลงที่เราออกแบบมาเนี่ยมันมีโฉนดแปลงย่อยแล้วเรียบร้อยเช่นอันเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นแปลงที่ ดูนะคะมันจะเป็นแปลงด้านบนคือแปลงนี้นะคะมองเห็นไหมเอ่ยเสร็จแล้วเนี่ยเวลาโฉนดออกมามันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้คือโฉนดย่อยที่ออกมานะคะอันนี้คือเป็นผังแปลงที่รูปแบบมาทีนี้ถามว่าโฉนดแปลงเดิมอะค่ะยังใช้ได้อยู่ไหม สมมุติว่าโฉนดเราสังเกตง่ายๆนะคะว่าโฉนดแปลงไหน ที่เขา มีการแบ่งผังออกมาเนี่ยมันจะมีคำว่า ใช้รูปแผนที่ใบ ใช้รูปแผนที่ในใบต่อแบบนี้ค่ะ
Twelve seconds later.
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวมามาต่อกันนิดนึงนะคะเรื่องของโฉนดแปลงย่อยที่แบ่งขายที่พลานะคะ วันนี้เรามาดู ผังพร้อมกับ ที่ดินจริงนะคะว่าผังที่ออกแบบมา กับที่ดินจริงอะค่ะมันรูปร่างลักษณะเป็นแบบไหนแต่ละแปลงมันอยู่ยังไงนะคะ ก็เนี้ยค่ะเดี๋ยวจะพามาดูแปลงท้ายสุดก็คือแปลงที่แปดนะคะจริงๆก็อยากจะให้ดูทุกแปลงเลยค่ะแต่ว่าเอ่อ ด้วยความที่มัน เป็นกลางวันเนี่ยนะคะก็แดดจะร้อนนิดนึงเลยพามาดูให้เห็นชัดเจนในแปลงที่แปดแปลงที่เจ็ดอย่างเงี้ยค่ะก็เผื่อแปลงอื่นๆลูกค้าเข้ามาก็จะได้มองเห็นได้ชัดเนาะ อ่ะมาดูกันค่ะ เอ่ออย่างที่เราโชว์ให้เห็นนะคะเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวให้ดูที่ผังเนาะ อืม เนี่ยค่ะเป็นผัง ผังรวมนะคะ ผังรวมของเราก็จะเป็นแบบนี้ นี่เราหันหน้านะตอนนี้เรายืนอยู่ เอ่อยืนอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยว นิดนึงค่ะเดี๋ยวแบบสดๆกันเลยนะคะอันนี้เราก็ อันนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงตรงนี้นะคะแปลงที่แปดเนาะก็จะประมาณนี้เมื่อกี้ที่เราโชว์ให้เห็นนะคะก็คือโฉนดของแปลงนี้ ซึ่งก็คืออ่า อันนี้อ้อเอามาผิดอันก่อนหน้านี้เป็นไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะเราให้เห็นแปลงนี้เนาะแต่คราวนี้ที่เราถือมานะคะจะเป็นแปลงนี้ซึ่ง สองแปลงนี้อยู่ติดอยู่ตรงข้ามกันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือแปลงนี้นี่คือแปลงนี้แล้วก็โฉนดแปลงย่อยก็จะเป็นอันนี้ นี่แหละค่ะคือเอ่อเวลาโฉนดออกมาเราก็จะดูจากรูปแผนที่ในใบต่อของโฉนดนะคะซึ่งแปลงที่เราโชว์โฉนดก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ เสาสีแดงก็คือเสาเขตแต่ละอันค่ะ เสาเขตแต่ละแปลงที่โชว์ให้เห็นในโฉนดเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือแนวถนนที่เราทำไว้ให้ค่ะ สมมุติใครเข้ามาก็เนี่ยแหละค่ะเดิน อ่า ไม่ใช่เดิน ขับรถหรือเดินเข้ามาก็ได้ ก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นไปตามผังที่เราทำไว้ให้เลย ด้าน ด้านนี้ก็จะเป็น อ่า จะหันหน้าไปด้านทิศ ทิศตะวันออกประมาณนี้ค่ะ ส่วนแปลงฝั่งนี้ก็จะหันหน้าไปด้านทิศตะวันตก แต่ว่าข้อดีของแปลงฝั่งนี้นะคะ ก็คือดูด้านหน้ากว้างนะคะ จะเกือบเกือบสามสิบ สามสิบสี่เมตรประมาณนี้ค่ะ จากเสาสีแดงนี้นะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆ เป็นแบบนี้ค่ะ ข้อดีของแปลงที่มันเป็น หน้าถนนกว้างนะคะ ก็คือว่าเหมือนเรา เราจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเนื่องจากด้านหน้าที่ติดกับเราอ่ะ มันเป็นถนนใช่ไหมคะ เราจะทำ ทำทางเข้าบ้าน หรือว่าจะทำ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำ ประตูบ้านฝั่งไหน จะทำกว้าง ทำแคบประมาณนี้ค่ะ นี่คือข้อดีของเขานะคะ ส่วนว่าส่วนแปลงอื่นๆที่เป็นหน้าแคบก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีนะคะ มันอาจจะมีข้อดีในด้านอื่น เช่น รูปแปลงที่สวยกว่า หรือว่าด้าน ด้านหน้าแปลงที่มันหันหน้าไปด้านทิศเหนือ ด้านทิศตะวันออกแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็จะมี เอ่อ ข้อดีข้อด้อยในแต่ละแปลงที่ไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ใน ใน ในบริเวณของที่ดินแบ่งขายของเราเนาะ ก็อันนี้เป็นช่วงกลางวันค่ะ ฝนก็อาจจะมาบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ มาบ้างไปบ้างเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือถนนที่เห็นนะคะ จะเป็นถนนที่เราทำไว้ให้แล้ว ปกติ เอ่อ ที่เราวัดขนาดไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปด เมตร ซึ่ง แปด เมตรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าลูกบ้านแต่ละบ้านจอดรถไว้ด้านหน้าถนนแล้ว เราก็ยังจะสามารถมีพื้นที่ที่สามารถให้รถคันอื่นสัญจรไปมาได้นะคะ แต่ด้วยพื้นที่ที่กว้างนะคะ พื้นที่แต่ละแปลงที่มากกว่า สองร้อย ตารางวาค่ะ ก็ถ้าทำที่จอดรถภายในก็จะสะดวกมากกว่านะคะ แต่ถ้าจอดด้านหน้าก็ไม่ได้ทำให้อ่าเพื่อนบ้านรายอื่นรู้สึกเป็นกังวลนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นบรรยากาศให้เห็นเนาะ จาก เอ่อ จากผังนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านท้ายเนาะ นี่ค่ะ เรากำลังจะ เอ่อ ให้เห็นง่ายๆนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าหันหน้าไปด้านนี้ค่ะ ไปด้านนี้เนาะ ก็เท่ากับว่าเรากำลังจะเดินไปทางนี้นะคะ ซึ่งทางเข้าแปลงอะค่ะ ทางเข้าแปลงก็คือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เข้ามาเนาะ ฝั่งนี้ถ้าสมมุติมาจากทางนี้ เราเลี้ยวไปทางนี้จะเป็นโรงเรียนสองภาษาค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาทางโรงเรียนสองภาษา เข้ามาฝั่งนี้ก็จะเลี้ยวขวาเข้าแปลงเราได้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติท่านไหนที่มาจาก เอ่อข้างสนามบิน ก็จะถนนฝั่งนี้จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าในแปลงเรานะคะ ซึ่ง เอ่อที่ดินของเรานะคะ มันจะอยู่ใจกลาง ระหว่างถนนข้างสนามบินกับถนนพลานะคะ ซึ่งสามารถที่จะเข้าออกได้ทั้งสองทางเลยค่ะ ไม่เอ่อ ไม่ทำให้แบบ รู้สึกเป็นกังวลเรื่องทางเข้าออกเลยค่ะ เพราะที่ดินแปลงนี้มีทางเข้าออกที่สะดวกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพามาดู ค่ะ นี่ไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือตอนนี้เหลือน้ำประปาเนาะ ซึ่งโฉนดแปลงย่อยแต่ละแปลงอะค่ะ จากจากผังที่เห็นนะคะ ก็จะมีเนื้อที่ตรงตามผังที่เราโปรโมทไปนะคะ จะมีเนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยสิบ ตารางวานะคะ แล้วก็เนื้อที่มากสุดก็คือ สามร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวา ก็จะเกือบไร่เลยนะคะ นี่เป็นพื้นที่ภายใน เราใช้ดินดินที่ถมอะค่ะ ก็จะเป็นดินผสมหินนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ เป็นเป็นหินกรวดเนาะ ไม่ไม่ใช่หินที่มันเอ่อ ไม่ใช่หินใหญ่นะคะ เป็นเล็กๆค่ะ แต่ว่าอาจจะเอ่อเพาะปลูกค่อนข้างลำบากนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะดีสำหรับการทำสิ่งปลูกสร้างเนาะ เพราะดินมันจะแข็งค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะต้องการพื้นที่ที่สำหรับปลูกพืชผัก ต้องอาจจะต้องเอาหน้าดินมาเสริมอีกนิดนึงค่ะ เราเอาดินนี้มาถมเนื่องจากว่าเราอยากให้ดินมันแน่นนะคะ เพื่อจะได้ไม่ทำให้ดินมันไหลไหลไปที่อื่นเวลาฝนตกค่ะ นี่ก็นะคะฝนตกมา ระยะหนึ่งแล้วดินก็จะจะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ก็จะแน่นแล้วล่ะค่ะ ก็นี่ค่ะบริเวณรอบๆเนาะเราก็จะพามาดู บรรยากาศรอบๆแปลงเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็น เป็นของสนามกอล์ฟแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนบุคคลอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ละแปลงนะคะ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ เผื่อว่าใครที่เข้ามาดูแล้ว อาจจะ งงๆนิดหน่อยนะคะ ว่าผังแปลงเป็นรูปแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเราพามาดู เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ตรงถนนภายในนะคะ ซึ่งถนนภายในของเราเห็นไหมคะ สังเกตว่าแต่ละแปลงเราจะมีเสาเขตแบบนี้นะคะ แล้วก็แนวถนนสีดำตรงนี้ก็คือเป็นถนนภายในโครงการของเรานะคะ ให้ดูง่ายๆถ้าเกิดใครเลี้ยวเข้ามาจากด้านหน้าค่ะจะมองเห็น ต้นบัวอยู่ซ้ายมือเนาะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ถ้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตามผัง ดูตามผังจะเป็นแบบนี้ ณตอนนี้เราก็จะอยู่จุดนี้ค่ะ จุดนี้นะคะ แล้วก็ เมื่อกี้นี่คือทางเข้า เข้ามาแล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้าให้ดูตามผังจะเป็นอย่างนี้ ทุกคนดูตามนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ถนนไปอย่างนี้เราออกทางซ้ายไปก็จะเป็นทางเข้าค่ะ จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ นี่คือผังแปลงที่เราทำไว้นะคะแล้วก็นี่คือแนวถนน จะเห็นว่าเราตอนนี้เราจอดถนนอยู่ตรงกลางเลยซ้ายขวาก็ยังมีสเปซ เยอะอยู่พอสมควรนะคะนี่คือความกว้างของถนนภายในโครงการที่เราทำให้เนาะ จะเป็น ให้ให้เอ่อ ให้มีความเป็นความเป็นส่วนตัวนิดนึงเนาะจะไม่ดูแออัดนะคะ ก็จะลักษณะนี้ค่ะพื้นที่ในแปลง สำหรับใครที่เข้ามานะคะก็ เอ่อลองเข้ามาดูค่ะบรรยากาศไม่ว่าจะเป็น กลางวันหรือกลางเอ่อกลางวันหรือตอนเย็นกลางคืนก็อาจจะมืด <laughs> เข้ามากลางวันหรือตอนเย็นก็จะเป็นบรรยากาศเงียบๆสงบแบบนี้แหละค่ะเพราะว่า บ้าน ยังไม่ได้หนาแน่นนะคะมีบ้านอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หนาแน่นมากเนาะ จะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะค่ะ สำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ยินดีเลยค่ะ แปลงนี้ยังว่างอยู่นะคะแปลงฝั่งนี้ที่เราโชว์ให้เห็นอยู่ตอนนี้คือแปลงที่เจ็ดนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ประมาณสามสิบสี่เมตรประมาณนี้ค่ะ มีเสาไฟอยู่ด้านหน้านะคะก็ ตรงนี้นี่คือทางเข้าค่ะทางเข้ามาเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้ แปลงนี้ที่โชว์ให้เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นแปลงที่สองค่ะ จะเป็นมีเสาไฟอยู่หัวมุมตรงนี้นะคะ จะประมาณนี้ ก็ทุกแปลง จะเป็นขนาดไม่เท่ากันค่ะเราก็จะแบ่งตามเนื้อที่รวมทั้งหมดแล้วก็ มาออกแบบรูปแปลงให้ดูสวยงามแล้วก็ส่วนขนาดก็เอาตามขนาดที่วัดออกมาจริง ได้เลยนะคะเนื่องจากเรามีข้อจำกัดที่เราทำได้แค่แปดเนาะ เนื้อที่บางอันมันก็เลยไม่สามารถที่จะไปจำกัดเนื้อที่ให้มันเท่ากันได้ค่ะ มันก็เลยจะออกมาเป็นบางแปลงอาจจะน้อยบางแปลงอาจจะมากค่ะด้วยความเฉลี่ยให้มันอยู่ใน ในในผังที่เป็นหกไร่ค่ะ ผังมันก็เลยจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้คือให้ดูรูปผังนิดนึง ผังรวมค่ะจะเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าทางเข้าเราก็คือตรงนี้นะคะเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นสาธารณะเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีคนสัญจรค่ะทางมันก็จะเล็กๆหน่อยเราก็เลยจะทำเฉพาะแนวถนนภายในโครงการแบบนี้ให้นะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงด้านหน้าเข้ามาถึงก็จะเป็นแปลงด้านหน้าฝั่งนี้ถ้าลูกค้าเข้ามาค่ะก็จะเห็นเป็น ต้นบัวอยู่เยอะๆตรงนี้นะคะไม่ไม่ใช่สาธารณะนะคะเป็นที่ส่วนบุคคลค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำประโยชน์อะไรอะค่ะมันก็เลยแบบมีพอมีบัวต้นแรกมาขึ้นมันก็เลยแพร่ขยายขึ้นมาเยอะๆนะคะ ของเราก็จะเป็นอยู่ลักษณะนี้แปลงฝั่งนี้กับสองฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงที่สองกับแปลงที่ห้าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ ส่วนด้านนี้ตรงนี้จะเป็นแปลงที่เยอะที่สุดเนื้อที่ประมาณสามร้อยกว่าตารางวาค่ะแต่ว่ามีความเป็นส่วนตัวนิดนึงเพราะอยู่ด้านในนะถนนก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ ถนนเข้ามาด้านนี้นะคะก็ชี้ให้เห็นแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะนี่คือคร่าวๆผังโฉนดแปลงย่อยนะคะ ก็สำหรับใครที่หากมีข้อสงสัยหรือจะนัดชมพื้นที่จริงก็ยินดีนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูบรรยากาศเองล่วงหน้าก็สามารถเข้ามาดูได้เลยค่ะ เป็นที่เปิดค่ะ เข้ามาจากหลังโรงเรียนสองภาษานะคะ ก็เลี้ยวขวาตรง เจ บี Apartment นะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมาเจอบ้านชั้นเดียวอยู่ ทางเข้าของเราก็จะเห็นชัดเจนค่ะ เป็นถนนลาดยางมะตอยนะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาก็จะเจอ บริเวณนี้ได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาหรือว่าเราจะนัดนัดเข้ามาดูพร้อมกันก็ยินดีค่ะ ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ